เปลี่ยนไป เต้วณฐพรฟาดเมคอัพบนหน้าลุคนี้จำไม่ได้เลยว่าคือเธอ พักหลังๆขยันทำไอจีไฟลุกบ่อยจริงๆสำหรับนางเอกสาวเต้วณฐพรเตมีรักษ์ ที่มักจะโพสต์ภาพตัวเองในลุคเซ็กซี่ ทั้งในชุดเดรสสวยแซ่บชุดออกกำลังกายที่เผยให้เห็นหุ่นสวยๆ ฟิตเฟิร์มมากๆรวมไปถึงชุดว่ายน้ำแซ่บๆแจกความสดใสและเซ็กซี่ แต่ภาพล่าสุดนี้เธอไม่ได้ออกมาโพสท่าแซ่บๆหรือแต่งตัวแซ่บแต่อย่างใด เมคอัพบนหน้าบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเปลี่ยนลุคจากสาวหวานไปเลยค่ะ มองเวฟเร็กเหมือนไม่ใช่แต้วเลย ครั้งนี้แต้วมาด้วยเมคอัพบนหน้าที่แซ่บนั่นเองค่ะ โดยภาพนี้คือหนึ่งในภาพที่แต้วนั้นถ่ายให้กับนิตยสารชื่อดัง เมคอัพบนหน้าบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเปลี่ยนลุคจากสาวหวานไปเลยค่ะ มองเวฟเร็กเหมือนไม่ใช่แต้วเลย เพราะทั้งปากหน้าและสีก้มบอกเลยว่าจัดจ้านสุดๆค่ะเป็นอีกหนึ่งลุคที่สวยแซ่บเหมาะกับเธอสุดๆ